เออถิงไปฉลองวันเกิดเธอทั้งทีอ่ะทำไมไม่ชวนแฟนมาด้วยล่ะยังไม่เคยเจอตัวจริงเลย
งานเขาค่อนข้างที่จะยุ่งอ่ะ
มาส่งอาหารครับ
อ๋อวางไว้ตรงนั้นเลยครับ
ได้ครับได้ครับ
ฟ้า นายจะไปไหน
ค่าห้องจ่ายได้หรือยัง นี่ก็ค้างมาเป็นอาทิตย์แล้ว ถ้าไม่มีเงินจ่ายพรุ่งนี้ย้ายออกไปนะ
คุณไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เงินเดือนผมก็ออกแล้ว
ขอแค่มีคุณอยู่อ่ะ ฉันก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
แอปเปิลผมเพิ่งซื้อมาคุณกินลูกเล็กผมกินลูกใหญ่
แม่หนูกับฝ่ามีความสุขกันดี ตอนนี้งานที่เขาทำอ่ะก็ไปได้ดีเลยนะ เราสองคนอ่ะกำลังจะย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังใหญ่เร็วๆนี้แล้ว โอเคแค่นี้นะแม่
ไปถิงไปโรงพยาบาลกันคุณเชื่อผมเถอะไปเร็ว
ไม่ไป ฉันไม่อยากไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลก็ต้องใช้เงินเยอะเพื่อซื้อยา ขมก็ขม ฉันไม่อยากกิน ที่รัก ฉันอยากดื่มน้ำอ่ะ
ได้คุณรอผมนะเดี๋ยวผมไปเอามาให้
ถิง ถิง ขอแค่คุณตกลงเป็นแฟนกับผม คุณอยากได้อะไรผมก็จะให้
ฉันไม่ต้องการ
ถิง ผมรักคุณจริงๆนะ ขอให้คุณอยู่กับผม ผมรับรองคุณจะมีความสุขที่สุดเลย
ไหนบอกจะสู้ไปด้วยกันไง
ไม่มีความจำเป็นที่ต้องมาเสียเวลากันอีกต่อไปแล้ว
คุณไม่รักฉันแล้วใช่ไหม
ผมไม่อยากกินแอปเปิลอีกแล้ว
ที่รักวันนี้กินอะไรดี
กินอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลย ขอบคุณนะ
แฟนผม อดทนจนได้ดีสักทีนะ ทิ้ง ความฝันของคุณคืออะไรเหรอถ้าคุณโกหกผมอะขอให้คุณตกนรกนะ
ความฝันของฉันเหรอ ก็คือการมีคุณอยู่ข้างๆไปตลอดชีวิตไง แล้วคุณอยากมีน้องกี่คนล่ะ
อย่ามีซ่า12 คน1โหลพอดีเลย
เปิ้ลครับแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเมืองดอยอ่างขางส้มเมืองฝางหวานๆครับ
พี่คะแอปเปิลที่ลูกช้ำใหญ่แบบนี้กินยังไงเหรอคะ
ครับ อ๋อตัดส่วนที่ช้ำออกก็กินได้แล้วน้องเนี่ยพี่อ่ะขายถูกๆเพราะมันช้ำมันมีผู้ชายตัด skinhead ผมสั้นๆคนหนึ่งมาซื้อบ่อยมากเลย
แอปเปิลผมเพิ่งซื้อมาคุณกินลูกเล็กผมกินลูกใหญ่ เฮ้ยออเดอร์เข้าแล้วเว้ย
ฟ้า
คุณหาผมเจอได้ไง
เพื่อนสนิทคุณบอกฉันเอง
เราเลิกกันแล้วคุณจะตามผมมาทำไม
เรากลับมาคืนดีกันเถอะนะ
เฮ้ยถิงนี่คุณพูดอะไรของคุณอ่ะคุณอ่ะเป็นคนที่มีแฟนแล้วนะ
ฉันรู้ความจริงหมดแล้วชีวิตคนเราอ่ะมันสั้นฉันรู้คุณอยากให้ฉันมีความสุขอยากให้ฉันมีชีวิตที่ดีแต่ชีวิตที่มันไม่มีคุณอ่ะมันจะมีความหมายอะไร
เราสองคนอ่ะไม่เหมาะสมกันหรอกคุณอ่ะคนไปนั่งในรถหรูส่วนผมอ่ะชาติเนี้ยคงขับได้แค่มอเตอร์ไซค์คันเก่าๆนี่แหละ ไปซะ คุณต้องการอะไรจากผมอีก
ถึงรถจะแพงแค่ไหนถ้าคนขับไม่ใช่คุณอ่ะมันจะมีประโยชน์อะไร
เฮ้ยบ้าจริงหลังจากเนี้ยคุณจะมาเสียใจทีหลังไม่ได้แล้วนะ
ไม่มีวันเสียใจหรอกคุณอ่ะอย่าทิ้งฉันไปไหนอีกนะต่อให้เราสองคนอ่ะต้องใช้ชีวิตลำบากกว่านี้คุณก็ห้ามทิ้งฉันเด็ดขาด ไป
จับผมไว้แน่นๆนะ
ฟ้า นายจะหนีฉันทำไม
เดี๋ยวกลับบ้านค่อยคุยกัน
ที่รักวันนี้วันเกิดฉันอะกลับบ้านเร็วๆนะสู้ๆ
สู้สู้
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ